กระบวนการทอผ้าไหม การทอผ้าไหมเป็นกรรมวิธีการผลิตผืนผ้า โดยใช้เส้นด้ายพุ่งและเส้นด้ายยืน มาขัดประสานกันจนได้เป็นผืนผ้า โดยมีเครื่องมือในการทอเรียกว่ากี่ รายละเอียดการทอผ้ามีขั้นตอนดังนี้ 1. การเตรียมอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทอผ้าคือ กระสวย หลอดเส้นไหมพุ่ง กี่ทอผ้า 2. นำหลอดเส้นไหมพุ่งใส่ในกระสวย และดึงเส้นไหมพุ่งเพื่อให้ลายผ้าตรงกัน 3. สอดกระสวยผ่านไหมเส้นยืน เพื่อให้เส้นพุ่งวิ่งผ่านไหมเส้นยืน แล้วทำการกระทบฟืม เพื่อให้ไหมเส้นพุ่งและไหมเส้นยืนอัดแน่นเข้าหากัน 4. เหยียบตะกอเพื่อสลับเส้นไหมยืน